สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู กล้วยด่างนะคะ เราจะพาทุกคนไปหากล้วยด่างเนาะไปกับ ยายจ๋าอีสานละเบอ <laughs> จะไปได้หรือยังคะ
เดี๋ยวเก็บข้าวก่อน
ไปด้วยกันนะคะทุกคน ค่ะเราจะมาเริ่มเข้าภารกิจของเราแล้ว หากล้วยด่างค่ะ
เอาไป
แบบนี้ด่างไหมคะทุกคน
โอ้โหโอ้โห โอ้
ตามกระแสค่ะยายจ๋าพามา
นั่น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 
ทุกคนเห็นแล้วหรือเปล่า
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น แต่มันด่างแค่อันนั้นเองดิ
ยายจ๋าบอกว่าต้นนี้ด่างค่ะ
จักแล้วจักว่ามันด่างบ่ด่างบ่รู้ว่ามันด่างเป็นแนวใด แต่ถ้าสมัยแต่ก่อนถ้ากล้วยด่างเรามา
บอ
อันนะ นี่นี่แบบนี้ด่างไหมคะ
แบบนี้ด่างไหมคะทุกคนก็ด่างอ่ยู่นะเออด่างอยู
นี นี่ อันนี้แหละแม่จะถ่าย
่ นี่
นี่เออใช่
นี่ ทุกคนเราเจอแล้ว
นี่นี่ มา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 นี่นี่
เจอแล้วค่ะทุกคนนี่แบบนี้ด่างอยู่บอ
นี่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  นี่นี่นี่จ้านี่
อืม ก็ก็ด่างอยู่นะ
นี่ ให้เบิ่งซองซองโต๊ะซองใบอันนี้ความแตกต่าง
นั่นทุกคน
นี่ มาค่ะ
ยายจ๋ามีของดีค่ะมีกล้วยด่าง
นี่ นี่นี่
นี่ทุกคนด่างอาล
อันนี้เป็นกล้วยหอมีนะคะ นี่ อันนี้เป็นกล้วยหอม นี่
ด่าง โอ้ my god
มา มาค่ะมาค่ะนี่
อันนี้ด่างจริงนะเนี่ย
ความแตกความแตกต่างนะคะนี่
อืม
นี่ ให้ดูความแตกต่างนะคะ
อ้วนกล้วยด่างจริง
ทักมานะคะทักมานะคะ
นี่ค่ะต้องการนะคะทักมาหายายจ๋าได้เลยจ้านี่ ยายจ๋าพามาเบิ่งกล้วยด่าง
แต่ความด่างอาจจะแตกต่างนะคะนี่นี่นี่ นี่
เออมันด่างอะไรเด้
นี่ ด่างค่ะ
อืม
แต่ว่ามันอาจจะแตกต่างกันนะคะมันคล้ายๆต้นอย่างก่ออ่าต้นไม้นะต้นอะไรนะที่มันเป็น
ต้นวาสนา
เออเหมือนต้นวาสนาอะไรพวกนั้นนะนี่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 
นี่ เรามีต้นกล้วยเต็มขอบสระเลยค่ะเราจะพาทุกคนไปดูแต่เราเห็นแล้วด่างหนึ่งต้น
เออ เออ อ่าอันนี้ด่างหนึ่งต้นนะคะเป็นกล้วยหอม
พูดใส่กระถางมาเลยจ้า
เป็นกล้วยหอมนะคะอันนี้เป็นกล้วยหอมเออเป็นเป็นกล้วยน้ำว้าเด้อค่ะอันนี้ค่ะเป็นกล้วยน้ำว้า
ยายจ๋า ยายจ๋า ยายจ๋าบ่ฮู้นะคะกล้วยด่างกำลังมาแรง
โอ้ บ่
เดี๋ยวเราขุดใส่กระถางเลยนะคะ
เออเดี๋ยว
มี มีสวนกล้วยเต็ม
นี่ ไปค่ะ
เจอแต่ว่าเจอหนึ่งต้นค่ะ
นี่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 มันใช่มันแม่นก็ก็ว่า
มันแม่นปะคะ
มันแม่นบอกค่ะทักมาทักมา วันนี้สดสดร้อนร้อนๆไอ้เจ๊ขายแล้ว เออ
ยายจ๋า
อ่า
บรู้ด่างมาลังยายจ๋ากด
เออ ด่างว่าด่างว่าลูกกดแล้ว
ยายจ๋า กดมาเรียบร้อย นี่ก็ด่างอยู่นะ
แต่อันนี้ก็งามอยู่เด้
เจ๊เอามาแล้ว
นี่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  นางนางนี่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  นี่นี่อันนี้มันก็เหมือนอมโลกกันว่า แต่มันก็สวย อ่า
นี่ค่ะทุกคน ภารกิจของเราสำเร็จค่ะ เราเห็นกล้วยด่างหนึ่งต้นค่ะ ไปค่ะ
ด่างหอมอันนี้ค่ะกล้วยไข่
เราเจอกล้วยค่ะทุกคนบอแมน นี่ภารกิจหากล้วยด่างของเรา เราเจอกล้วยใหญ่มาก โอ้ my god นี่ทุกคน มันคือกล้วยใหญ่มาก กล้วยน้ำว้าค่ะทุกคน มาหากล้วยด่างแต่เจอกล้วยน้ำว้า อย่างเยอะเลย ไปค่ะทุกคน อีสานระเบิดจะไม่ยอมแพ้ค่ะ เราจะไปหากล้วยด่างกันนะคะทุกคน ไปเลย
มาเด้อมาเด้อป้าจ๋าพาเลาะบ่งกล้วยก็เห็นแปลกๆมีต้นนี่แปลกที่สุด ก็เลย ถ้าใครคิดว่าใช่ก็ทักมาหาเด้อ นี่
อืม
นี่ แต่ความแตกต่างมันก็แตกต่างอยู่ได้จ้านี่มันแม่นอยู่เพราะกล้วยด่าง นี่ หวังว่านอนจะได้นอนฝันเด้อ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกบ้านเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งค่ะมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าจ๋าเนาะมาชมกล้วยด่างแต่ถ้าเป็นบ้านนอกเนาะค่ะสมัยก่อนเอาไปห่อข้าวต้มเบิดแล้วค่ะ แต่อันนี้มันคล้ายๆกับพวกภูด่างเนาะอันนี้ค่ะ มันคล้ายๆพวกภูด่างนะคะแต่ป้าจ๋าสิปลูกไว้สิก่อน ว่ามันสิแม่นหรือบ่แบบนี้ค่ะนะ เออแต่ถ้ามันแม่นนะ ป้าจ๋าก็สิอันให้มาอันน่ะโลเด้อมา มาซื้อให้ป้าจ๋าโลเด้อ นี่มาตีราคาให้โลด ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ พาไปเลาะเมื่อยแล้ว นี่นี่ แต่ความแตกต่างมันก็แตกต่างเด้ นี่ น้องซอยนี่เนี่ย อุ้ยมันแตกต่างเลยนะส้มอืม อืม อุ้ย